สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่นี้คือพรายเทพนิมิตรนะครับซึ่งเพิ่งมีการปลุกเสกไปเมื่อวานนี้ก็คือวันที่30เมษายนปี68นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้คือเป็นทรงเทวดานะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ทุกท่านดูเลยนะครับหากท่านสนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลของช่อง kruengrangmongkol ท่านเข้าไปที่ Google นะครับพิมพ์ว่าร้าน kruengrangmongkol หรือเข้าไปที่ www.kruengrangmongkol.com สำหรับท่านลูกค้าที่สะดวกทาง LINE แอดไลน์เข้ามาที่ @OK007 เติมตัว A กลมๆด้วยนะครับหรือท่านใดสะดวก Facebook นะครับสามารถเข้ามาที่แฟนเพจ ร้าน kruengrangmongkol FC ได้เลยครับ แล้วก็อธิบายมวลสารนะครับการบูชาต่างๆนะครับในคลิปเดียวเลยนะครับก็อย่าลืมครับสำหรับท่านที่เพิ่งเจอช่องเราเนาะช่อง kruengrangmongkol ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับปลุกเสกพร้อมกับพระสีวลี รุ่นรุ่งเรืองเฟื่องฟู ของวัดคงคาเลียบซึ่ง รุ่นที่แล้วนะครับโอ้โหหมดไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะมีการสร้างเป็น พรายเทพนิมิตรนะครับหรือเทวดานั่นเองนะครับพรายเทพนิมิตรคืออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า พระอาจารย์ นูนเจ้าอาวาสวัดคงคาเลียบนะครับท่านเป็นผู้แจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวัดวันนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นในกล่องเนาะที่ท่านได้แจกเนาะเนี่ยคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับท่านจะแจกทุกคนเลยในกล่องก็จะมีคละกันครับหลายสีแบบที่ท่านเห็นนี้แล้วก็ยังมีพระสมเด็จด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปในรอบหน้านะครับพระพวกนี้จะเป็นพระแจกทั้งหมดแต่ถ้าเป็นองค์จัมโบ้แบบนี้จะเป็นตัวแจกคนช่วยงานคนทาสีพระเอยอะไรเงี้ยนะครับแจกทีมงานเด็กวัด รุ่นนี้นะครับ ทีมงานเด็กวัดสร้างถวายนะครับออกในนามวัดคงคาเลียบออกมาเพื่อแจกณตอนนี้นะครับถ้าใครไปวัดก็สามารถที่จะเช่าบูชาได้ที่วัดคงคาเลียบจะไม่มีกล่องนะครับจะเป็นซองโบราณโบราณแบบนี้เลยโอเคพรายเทพนิมิตรนะครับนี่ที่ท่านเห็นอยู่ฮะเป็นเทพกึ่งพราย พรายคืออะไรบางคนบอกว่าพรายคือผี ถ้าเกิดในความเชื่อของทางสายใต้นะต้องบอกว่าทางสายใต้ คำว่าพรายเนี่ยหมายถึง นำดวงจิตดวงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วในอาการต่างๆนะครับซึ่งจะเชื่อว่าเขาจะมีพลังอำนาจ ของดวงวิญญาณของเขาอะ ยิ่งตายแปลกๆตายเขาเรียกว่าตายโหงอะเนาะ ก็จะยิ่งทำให้มีกำลังมากขึ้นแต่นำดวงจิตดวงวิญญาณเหล่านั้นนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เขาก็เชื่อกันว่าการนำพรายพวกนี้มา เข้าไปในพิธีกรรมพุทธาภิเษก จะ ทำให้พรายพวกนี้ยกระดับขึ้นมาจากผีทั่วๆไปเป็นเทวดาชั้นต่ำ ภูมิจะประมาณเจ้าที่ภาคกลางเขาจะเรียกเทพกึ่งพรายนะหรือเทวดากึ่งผีนั่นเองนะครับซึ่ง เทวดาพวกนี้นะครับจะเน้นสั่งสมบุญกุศล ตรงนี้เป็นความเชื่อนะบอกก่อนนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สั่งสมบุญเพื่อที่จะ อำนวยอวยชัยกับผู้บูชาด้วยแล้วก็สั่งสมบุญเพื่อที่จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นตามวาระและโอกาสนะครับ ตรงนี้ก็ในหนึ่งองค์นะครับก็มีความเชื่อว่ามีหลายดวงจิตดวงวิญญาณนะครับโอเคเดี๋ยวมาส่องกันแล้วก็เล่าไปเรื่อยๆเนื้อแรกนะครับเนื้อแรกสร้าง500องค์นะครับเป็นเนื้อผงสีน้ำตาลหลังจิเจรุนินะครับเคลือบทุกองค์จะมีรันเลขนะครับ ทุกองค์จะมีรันเลขนะครับ นี่ เป็นคล้ายๆเทพพนมนะแต่ยืนนะ เนี่ยเป็นรูปไม่ใช่คล้ายๆแหละเป็นรูปเทพพนมเลยแต่เป็นรูปยืนนะครับ นี่ ถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับมวลสารนะครับ มวลสารเนี่ยจะคล้ายๆกับรุ่นพายทวีทรัพย์เลยคือใช้มวลสารเดียวกันและก็บทมวลสารหลวงพ่อเฟื่องวัดคงคาเลียบซึ่งเป็นพระที่หายากมากนะครับ เป็นพระที่หายากมากหลายๆหมื่นเลย บททำมวลสารในรุ่นนี้ด้วยแล้วก็มีพระพ่อฮกวัดท่าข้ามรุ่นแรกนะครับพ่อเจิมวัดหอยรากหลวงพ่อเต๋คงทองพ่อท่านยกห้องโอ้โหเยอะเลยพ่อท่านมหานิมิตก็มาเป็นประธานในการปลุกเสกเดี๋ยวท่านจะได้รับชมคลิปปลุกเสกด้วยนะครับมาดูครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีทั้งยันวัดแล้วก็ยันจิเจลุกนี้ซึ่งเป็นของวัดแหละยันนี้จะใช้ในรุ่นแรกนะครับเราจะสังเกตถ้าเกิดมีตัวฟอ3ตัวแบบนี้คือพระที่สร้างเกินจำนวนครับมันจะมีอยู่ประมาณ สมมุติรุ่นนี้500องค์นะ เกินมาเนี่ยเวลาเขาปั๊มพระมาเนี่ยเขาจะทำเกินมาหน่อยหนึ่งเผื่อแตกเผื่อหักเวลาการขนส่งอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดมาถึงวัดแล้วมวลสารก็มวลสารเดียวกัน ไม่แตก ก็มีการรันให้เป็น3ฟอร์ครับแบบนี้ครับก็คือจะมีน้อยมากจะมีประมาณ20องค์ประมาณนี้นะประมาณนะ เนี่ยด้านหลังจะเป็นแบบพระสีวลีรุ่นแรกวัดคงคาเลียบนะครับ ถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับองค์นี้จะเป็นผงเคลือบนะครับแล้วก็เคลือบเฉพาะเลยนะครับนี่เคลือบแล็กมวลสารเนี่ยจะผุดขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวเจาะเข้าไปดู เห็นไหมครับมวลสารจะผุดขึ้นเต็มองค์นะครับมวลสารก็จะเป็นผงพราย จะมีพรายกุมาร15ตนพรายพ่อเต๋พรายหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมผงพรายกุมารแท้ๆผงพรายผู้ใหญ่ นะทั้งในไทยและต่างชาตินะครับผมบอกก่อนเลยว่ามวลสารสุดยอดใครอยากรู้เรื่องมวลสาร ใต้คลิปนี้ครับมีเขียนไว้อยู่นะครับ ผงพรายของหลวงปู่อับวัดท้องไทรนะครับแล้วก็เป็นผงพรายเก่าพรายใหม่ด้วยนะครับ นี่ก็ต้องพูดตรงๆเลยว่ารุ่นนี้คือพระผงกระดูกผีนี่เองแต่อยู่ในรูปแบบเทพบางคนแบบว่า อยากจะไว้ต่ำๆไว้เอวไว้อะไรอันนี้ได้นะครับบางคนไม่สะดวกห้อยพระนะแบบนี้ได้อันนี้เป็นเนื้อน้ำตาลครับสร้าง500องค์ถ้ามีโค้ดพวกเนี้ยอย่างเงี้ยจะมีเลขอยู่ด้านหลังแต่ผมไม่แกะนะ ผมไม่แกะ อยู่ประมาณนี้นะครับจะมีประมาณนี้ ฟอนต์อะไรทุกอย่างเนี่ยทำแบบโบราณเลยนะครับสร้างแจกนะครับ แต่ตอนนี้มีให้เช่าบูชาแล้วนะครับ นี่ สวยงามครับ คลาสสิกครับหนานะพระได้หนานะ เคลือบแต่ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ3ฟอครับ นี่3ฟอครับอันนี้ยันกลับด้วยนะ จิเจรุนี้แบบนี้ ก็จะสลับกันไปบางองค์ก็ตกยันตกโค้ดก็มีนะผมบอกก่อนนะก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ขอให้แท้ก่อนตอนนี้พระเพิ่งออกเลยวันแรกไม่มีเก๊แน่นอน มาดูเนื้อสีขาวครับเนื้อสีขาวครับ ท่านจะสังเกตนะครับว่าจะมีมวลสารเนี่ยดำๆเนี่ยจะเป็นเท่าเชิงตะกอนนะคือจะใช้ผงพรายเลยจริงๆนะ แล้วก็ผงที่ใช้เนี่ยจะไม่เบียนกำลังพราย ไม่เบียนกำลังพรายยังไงพระบางรุ่นผมบอกเลยว่า เขาก็สร้างตามตำราเขานะแต่จริงๆแล้วตามตำราพรายเนี่ยเขาจะไม่ใส่พวกเหล็กน้ำพี ไม่ใส่พวกดินกากยายักษ์ไม่ใส่พวกที่เป็นทนสิทธิ์เนี่ยไม่ใส่เลยเพราะว่ามันจะล้างอาถรรพ์นะครับวัตถุที่ล้างอาถรรพ์จะไม่ใช้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย รุ่นนี้นะครับแล้วก็รุ่นก่อนๆที่ผมได้ลงไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อท่านนิมิตอะไรเนี่ย มวลสารดีมากมวลสารเนี่ยเข้ายาเขาเรียกว่าเข้ายาตำราพรายนะครับเข้ายาพรายเลยนะครับ นี่ฟอฮะอันนี้จะเป็นหลังยันวัดเห็นไหมครับนี่วัดคงคาเลียบครับ นี่จะเป็นหลังยันวัดแบบนี้ครับอันนี้จะเป็นเนื้อสีขาวนะครับนี่ นะจะมีทั้งยันวัดและก็ยันจิเจรุนินะครับ บางองค์ก็หลังเรียบๆไปเลยก็มีอันนี้เนื้อสีขาวนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อนนะท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่ Line ID @ok007 นะครับ Line ID @ok007 ด้านล่างเลย อันนี้จะเป็นเนื้อก้นครกครับ เนื้อก้นครกครับจะหลากสีนะครับอันนี้ก็แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับหลังจิเจรุนินะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการบูชาไม่ยากครับขอพระภูมิเจ้าที่แบบพระผงกระดูกผีทั่วไปนะครับแล้วก็ท่องนะโม3จบรุ่นนี้ไม่ต้องใช้คาถาก็ได้นะครับผ่านพิธีพุทธาภิเษกแล้วไม่ต้องใช้คาถาก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอได้เลยนะครับ ยิ่งทำบุญบ่อยๆยิ่งดีนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงจิตดวงญาณที่อยู่ใน พรายเทพนิมิตนี้นะครับ มวลสารดีครับถ้าเกิดคุณมีกล้องส่องพระนะคุณส่องเจาะเนี่ยนี่สังเกตไหมมันจะขึ้นผุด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 นี่อันเนี้ยเนี่ยดำๆเนี่ย อันนี้คือเท่าฐานเชิงตะกอนแน่นอน แล้วก็ถ้าท่านส่องดีๆนะมันจะมีแบบน้ำทองขึ้นนิดๆนะ เป็นทองๆเล็กๆละเอียดละเอียดนะครับผมเจาะได้ไหมเดี๋ยวลองเจาะดู อยากเจาะให้ทุกท่านดูอ่ะเนี่ย เนี่ยนะมันจะมีจุดๆๆๆเห็นไหมครับ มวลสารเนี่ยขึ้นเต็มนะผมบอกเลยอ่ะดูดำร่อง เนี่ยตำแขนเห็นไหมครับมวลสารขึ้นตลอดเลยเห็นไหมครับเนี่ย คือจะมีทั้งมวลสารบทละเอียดบทหยาบนะครับ มีหมดสีนี้อาจจะดูยากนิดนึงเดี๋ยวดูสีชมพู นี่เห็นไหมเนี่ยทั้งนี่จะแวบๆเห็นไหมครับแวบๆเนื้อเขาจะไม่ชมพูซะทีเดียวเห็นไหมครับถ้าเป็นสีอ่อนเนี่ยจะมองง่ายเลยจะเห็นดำๆกระแสเทาๆกระแสเท่าฐานเงี้ย เนี่ยแล้วก็ขาวๆนะครับแน่นอนว่าเป็นกระดูกนี่ตรงนี้เห็นไหม มวลสารค่อนข้างจะบดละเอียดนะครับนี่ฮะ ถ้าไม่ใส่มวลสารมันจะเรียบเนียนนะผมบอกก่อน ที่ปากครับดูครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะนี่มวลสารนะนี่องค์สีชมพูนะเห็นไหมดูไกลๆเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้ กากบาทไว้นะครับคือเป็นตัวที่เขาเรียกว่าตัวเสียหายนะครับแต่เข้าพิธีปลุกเสกแล้วนะอันนี้คือตัวเสียหายก็เหมือนว่าช่างอาจจะยิงเนี่ยเห็นไหมยิงพวกเลเซอร์ยิงโค้ดมาเนี่ยผิดนะครับเนี่ยจะกากบาทไว้นะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ได้ปล่อยนะครับไม่ได้จำหน่ายนะเห็นไหม นี่เห็นไหมครับมันจะมีโค้ดบนล่างแต่พระแท้นะ อันนี้จะเป็นตัวผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวอาจจะไว้อาจจะใครไปใครมาแจกก็บูชาได้นะครับอันนี้ก็แท้นะครับแต่ว่ามูลค่าการเล่นหาก็อาจจะไม่มีนะครับ นี่เห็นไหมองค์นี้กากบาทด้วยเหมือนกัน แต่มวลสารดีนะเห็นไหม เนี่ยมวลสารผุดโอ้โหองค์นี้หลังเรียบนะครับซึ่ง โอ้โหเนี่ยดูสิเสียดายมวลสาร หลังเรียบ ไม่มีโค้ด นะครับอันนี้ก็คือเสียนั่นเองนะครับแต่นำมาให้ดูรูปลักษณะพิมพ์ทรงนะครับส่วนที่ใส่ซองนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ โอเคสีชมพูผ่านไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูสีอะไรดี สีชมพูก็สร้าง500องค์นะ จะมีเหลือมีเกิน3ฟอร์นิดๆหน่อยๆสีนี้ก็สร้าง500องค์นะครับมาดูสีดำกันครับนี่ สีดำครับ นี่ฮะ อันนี้สีดำ มวลสารเราจะเห็นชัดเลยนะครับ นี่ อยู่ในรูปแบบของเทวดาทรงเครื่องเลยนะ สวยงามมากนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับในการสร้างนะครับยังไม่มีใครสร้างแบบนี้นะผมบอกก่อน3ฟอร์ครับด้านหลังครับ3ฟอร์แบบนี้เห็นไหมครับ3ฟอร์แบบนี้นะครับนี่มวลสารเจาะเข้าไปให้ดูเลย แสงสะท้อนนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ นี่ท่านใดสนใจนะครับปลุกเสกดีนะเดี๋ยวท่านไหนที่ อยากดูคลิปปลุกเสกเต็มๆก็เราทำคลิปไปแล้วนะครับดูในช่องเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะด้านล่างนะคลิปปลุกเสกนะ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะมีคลิปปลุกเสกเช่นกันนะนิดๆหน่อยๆนะลงไว้นะ องค์นี้จะเป็นรุ่นที่พระอาจารย์แจกนะครับนี่หนาๆเลยครับสวยๆสีดำครับสร้าง500เหมือนกัน แล้วก็มีสีขาวไปแล้วเนาะสีขาวก็สร้าง500นะครับแล้วก็อันนี้ฮะจะเป็นตัวพิเศษตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะ ตัวนี้จะเป็นสีลายเสือเนี่ยจะแจกเฉพาะคนยกของในงานอ่ะคนที่ช่วยงานอ่ะ พิมพ์เล็ก คนที่มางานวันนั้นแล้วก็ช่วยงานนะครับทีมงานเด็กวัดสร้างแจกนะครับ อันนี้จะสร้างแค่199องค์เท่านั้นนะครับลายเสือนะครับ นี่เป็นเนื้อผงพรายนะครับหรือเรียกว่าพระผงกระดูกผีนะบางคนนะด้านหลังจะจานเป็นฟอฟันแบบนี้ครับ บางคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นฟอฟัน วัดคงคาเลียบเนี่ย มีหลวงพ่อท่านหนึ่งฮะซึ่งถือว่าเป็นพระที่ดังที่สุดในหาดใหญ่เลยก็คือหลวงพ่อเฟื่องวัดคงคาเลียบนะครับซึ่งท่านเนี่ยถือว่ามีประวัติความเป็นมาเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับวัดปากน้ำหลวงพ่อสดด้วยนะ และวัดปากน้ำที่หาดใหญ่ก็มีนะซึ่งหลวงพ่อเฟื่องเนี่ยท่านก็เป็นคนสร้างนะครับหลวงพ่อเฟื่องเป็นพระอริยสงฆ์เหนือโลกนะครับท่านไปดูได้นะในประวัตินะครับพิมพ์ว่าหลวงพ่อเฟื่องวัดคงคาเลียบโอ้โหจะมีเยอะเลยนะครับซึ่งวัดเนี้ยหลวงพ่อเฟื่องท่านอยู่แล้วก็หลวงพ่อเฟื่องเนี่ย พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ท่านนับถือมากนะวัดคงคาเลียบเนี่ยพ่อท่านคล้ายเป็นคนมาสร้างแม้แต่เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเฟื่องเนี่ยพ่อท่านคล้ายก็เป็นคนสร้างนะครับ นี่ หลวงพ่อเฟื่องอ่ะท่านอ่ะสร้างพระเนื้อดินเผามารุ่นหนึ่งครับซึ่งแพงมากนะตอนนี้หลายหมื่นเลย 4-5 หมื่นอ่ะแล้วก็พระรุ่นนี้นะครับได้ทำการพลีมวลสารบทพระผงเนื้อดินเผาของหลวงพ่อเฟื่องซึ่งเป็นเนื้อขาวด้วยนะหลวงพ่อเฟื่องเนี่ยจะมีเนื้อสีดินเผานะครับทูโทนแล้วก็เนื้อขาวนิยมสุดหายาก รุ่นนี้บดเนื้อขาวลงไปเลยนะผมบอกให้ว่า เหมือนได้ใช้พ่อเฟื่องด้วยอ่ะ พระหลวงพ่อเฟื่องเนี่ยก็คือเฟื่องฟูนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็ชื่อรุ่นว่ารุ่งเรืองเฟื่องฟูครับอันนี้ก็ลายเสือเนาะก็จะ ลายก็จะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย รุ่นนี้ตัวนี้ก็น่าเก็บนะครับ เทวดาตัวนี้น่าเก็บนะ น่าเก็บมากสร้างแค่199นะครับอันนี้จะเป็นโค้ด 444 ก็คือโค้ดเกินมาจริงๆจะมี 4 แล้วก็ตามด้วยหมายเลขนะครับ ถ้าอยู่ในซองแบบเนี้ยอยู่ในซองแบบเนี้ยคือจะมีหมายเลขหมดนะครับเอ๊ะแย้มหมายเลขมาดูได้ไหม <laughs> นี่ถ้าอยู่ในซองเนี่ยมีหมายเลขหมดนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่าเดี๋ยวทุกท่าน กลัวว่าเอ๊ะมีเลขจริงหรือเปล่าอย่างที่บอก เดี๋ยวให้ดูโอเค ไหนๆก็มาดูคลิปเราแล้วเนาะนี่ครับเห็นไหมครับจะมีฟอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ตามด้วยเลขไทยเห็นไหมครับ96มวลสารดีเหลือเกินนี่ขึ้นทุกองค์นะครับผงพรายเต็มเต็มเน้นๆและไม่ใช้ว่านที่ไม่เข้ายาตำราพรายนะ ว่านน่ะใช้ได้ ผงพรายเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าต้องเป็นผงจาก เท่ากระดูกคนหรือว่าผงจากคนจากเด็กอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผงพรายมีพรายไม้ด้วยนะครับพวกไม้มะยมตายพรายก็ถือว่าเป็นผงพรายล้วนเหมือนกัน รุ่นนี้ มวลสารผงพรายยอดนิยมทั่วเมืองไทยผมบอกเลยผมบอกไม่หมดหรอกนะมีเยอะมากนะมีเยอะมากๆผงหลวงพ่อเต๋ผงหลวงพ่อแย้มผงกุมารสมบัติ โอ้โหเยอะเลยผมบอกให้ เยอะมากผงหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามที่ตำมาจากองค์จริงเลยอ่ะ คือไม่ใช่เอาผงเก่านะคือใช้พระนำมาพีมวลสารเลยตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับรุ่น1รุ่น2รุ่น3รู้สึกนะถ้าจะไม่ผิดนะ นี่ก็คือเป็นผงเดียวกับรุ่นพรายทวีทรัพย์นะครับโอเคองค์นี้เนาะมีหมายเลขเนาะผมขออนุญาตใส่กลับไปเนาะ เดี๋ยวดูใบฝอยกันหน่อยใบฝอยนี่ พรายเทพนิมิตคุ้มครองป้องกันภัยโชคลาภเรียกทรัพย์เฝ้าบ้านเฝ้าของเมตตาค้าขายดีเป็นพรายกระซิบพรายกระซิบยังไงเอ่ยก็คือเหมือนกับลางบอกเหตุนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ โปรดใช้วิจารณญาณตลอดรายการเลยนะรายการผมเนี่ยนะ ใช้วิจารณญาณนะครับนี่คือถามว่า อย่างเงี้ยสมัยก่อนอ่ะเราจะเห็นได้ในพวกพระเครื่องสมัยโบราณจะมีใบฝอยซึ่งเป็นฟอนต์แบบนี้แล้วก็เหลืองๆนะครับอันนี้คือสร้างเหมือนกับว่าย้อนความหลังย้อนความเก่าไปนะครับเดี๋ยวมาดูองค์จัมโบ้ดีกว่านะองค์จัมโบ้เนี่ยสร้างแค่29องค์เท่านั้นนะ สร้างแค่29ไม่มีเปิดให้เช่าบูชา นะครับอันนี้จะเป็นแจกทีมงานเด็กวัดเท่านั้น เด็กวัดที่มาช่วยทาสีพระนะครับนี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ช่วยยกของด้วยนะครับคนที่มาช่วยทาสีมาช่วยทำพระนะครับจะได้องค์นี้ไปองค์หนึ่งนะครับด้านใต้ฐานนะครับจะอุดผงพรายกุมารแท้ๆนะครับแบบนี้ผงพรายล้วนเลย ผมบอกให้เลยว่าผงพรายอะไร ตรงเนี้ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย ผงพรายกุมารสมบัติวัดไผ่ล้อมครับ นะวัดไผ่ล้อมครับเป็นรุ่นที่ทันหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมด้วยนะครับซึ่งเขาเชื่อกันว่ากุมารทองหลวงพ่อพูนเนี่ยเป็นกุมารทองอันดับต้นๆแล้วก็มีมวลสารครบเครื่อง ไม่ว่าจะผงพรายกุมารดินเจ็ดป่าช้าต่างๆนะครับเจ็ดไร่เจ็ดนาเจ็ดขุยปูอะไรพวกเนี้ย อันนี้คือพลีกุมารมาทั้งองค์เลยนะแล้วก็อุดมวลสารเข้าไป นะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยเป็นมวลสารสีเทานะครับ เดี๋ยวผมมีกุมารสมบัติอยู่องค์หนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู นี่ผมกำลังจะทำคลิป นี่ครับกุมารรุ่นนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่คือกุมารสมบัติวัดไผ่ล้อมนะครับ นี่ รุ่นที่ทันหลวงพ่อพูนเนี่ยจะมี2รุ่น จะมีรุ่นหน้าตัก5นิ้วแบบนี้กับ3นิ้วก็คือเป็นรุ่นปี41กับรุ่น2นะครับมวลสารเดียวกันนะครับก็จะเป็นรุ่นรู้สึกจะปี43ไม่แน่ใจเนาะ นี่ นะครับ นี่จะมี2รุ่นนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนาะ แต่ว่าของท่านเนี่ยถ้ายุคต้นเนี่ยท่านก็จะมีเนื้อโลหะด้วยแต่ว่ารุ่นยอดนิยมก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ก็อุดผงพรายกุมารสมบัติซึ่งเป็นกุมารแท้นะ ผงพรายกุมารล้วนๆนะนี่ไม่มีผสมนะครับล้วนๆเลยนะครับ พลีมวลสารแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ดูเดี๋ยวเจาะให้นี่ เห็นไหมครับ ล้วนๆครับ แล้วก็มวลสารในองค์ก็มีนะครับนี่ เราจะสังเกตว่า องค์พระจะไม่ได้แบบขาวโพลนนะครับจะมีมวลสารขึ้น อยู่ตลอดนี่ เห็นไหมครับที่หน้าที่อะไรเนี่ยมีมวลสารขึ้นหมดเลย อันเนี้ย สำหรับตั้งบูชาที่บ้านนะครับ ใครจะห้อยก็ได้ <laughs> ใครจะห้อยก็ได้นะ เนี่ยมวลสารขึ้นเต็มเลยเห็นไหม เนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นยันวัดนะฮะจิเจรุนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีรันเลขเหมือนเดิมครับนี่ครับจะสร้างแค่29องค์องค์นี้เป็นองค์ที่28ครับ เห็นไหมครับ ฟอร์เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับในองค์ใหญ่นะ องค์ใหญ่เนี่ยจะหายากหน่อยตอนนี้ถ้าเกิดจะเช่าก็อาจจะต้องไปเช่าจากคนที่อยู่ในงานพิธีวันนั้นนะถ้าใครมีเฟซมีอะไรเช่าจากผมก็ได้ยังพอมีอยู่นิดหน่อยและก็มีแบ่งให้แค่ไม่กี่องค์ นะครับอันนี้เปิดไว้องค์ละ 3,900 ณ ตอนนี้นะครับอาจจะราคาขึ้นอีกด้านข้างจะใช้ตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงิน และในองค์นะครับท่านเอาไปเอ็กซเรย์เลย ด้านในเนี่ย จะมีเหรียญพระสีวลีอยู่1เหรียญซึ่งผ่านพิธีพุทธาภิเษกเยอะมาก หลวงปู่สุวรรณคำจันทสาโรวัดป่าพระธรรมเทพวงศ์พระเหนือโลกที่ลาวก็เสกเหรียญนี้มาแล้วผมเอาเข้าพิธีให้ท่านเสกแล้วและเข้าพิธีของวัดคงคาเลียบรุ่นแรกด้วยนะเหรียญนี้นะแล้วก็เข้าพิธีของพ่อท่านมหานิมิตด้วยนะครับแล้วก็เข้าพิธีนี้ด้วยฝังอยู่ในนี้นะครับเป็นเหรียญพระสีวลีคุณเอาไปเอ็กซเรย์เจอแน่นอนนะครับทุกองค์จะมีนะครับจะมีเหรียญพระสีวลีฝังไว้อยู่ในองค์เลยส่วนอันนี้นะครับ เลข1 2 3เท่านั้นนะครับเลข1 2 3เท่านั้นที่จะมีฝังเพชรแบบนี้ด้านหลังซึ่งไม่แตกต่างครับเหมือนกันครับ แค่1ถึง3เนี่ยจะมีฝังเพชรไว้ตรงนี้แล้วก็มีพระสีวลีแล้วก็อุดเหมือนกัน นี่จะเอามวลสารโบกเข้าไปเหมือนกัน นะครับแบบนี้ฮะ นี่นะครับก็มีมวลสารอุดเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูซองกันบ้างดีกว่าครับ มาดูพระที่อยู่ในซองกันบ้างนี่อันนี้จะเป็นสีชมพูเห็นไหมครับคลาสสิกนะซองแบบนี้คลาสสิกเลยอันนี้สำหรับพระแจกเลยนะครับ นี่หลวงพ่อแจกวันงานนะครับมีคลิปยืนยันใน YouTube นะครับแล้วก็คลิปยืนยันใน Facebook จากคนที่เขาไปมาเยอะเลยนะครับวันนั้นแจกไปโอ้โหเยอะมากเยอะมากๆนะครับ ใครได้ไปก็อย่าลืมเอามาโชว์กันบ้างเนาะ <laughs> นี่ฮะ อยู่ในซองแบบนี้เลยนะครับน่ารักน่ารักนะครับนี่เนื้อขาวนะครับ สร้าง500องค์ทั้งหมดยกเว้นลายเสือนะ นี่อันนี้เคลือบนะครับถ้าตัวนี้นะครับจะสร้างแค่199องค์เท่านั้นตัวนี้ไม่มีจำหน่ายนะ ตัวนี้คือจะแจก ในวันนั้นพระเกจิก็ได้นะครับได้ไปด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายแบบนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่อง kruengrangmongkol นะครับกับวัตถุมงคลดีๆแบบนี้นะครับซึ่งเราคัดสรรมาให้ท่านเลยสายผงพรายเนี่ยไม่ต้องห่วง ท่านใช้พระมาเบื่อแล้วใช่ไหมใช้แบบนี้บ้างฮะนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องไว้ต่ำไว้เอวไว้เป็นพวงกุญแจได้สบายเลยครับแบบนี้ครับซึ่งท่านถือเป็นเทวดา ภูมิล่างๆนะไม่ใช่เทวดาชั้นสูงนะเป็นภูมิล่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพกง่ายสบายใจนะครับวัตถุมงคลเหล่านี้นะครับเราควรจะหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้เรื่อยๆนะครับให้กับเขาให้กับตัวเราด้วยเพื่อให้ผลบุญส่งกำลังเกื้อหนุนในการขอพรต่างๆนะครับวิธีการบูชาก็ขอพระภูมิเจ้าที่นำเข้าบ้านอาจจะจุดธูปก็ได้ไม่จุดธูปก็ได้เพราะรุ่นนี้ผ่านพิธีกรรมพุทธาภิเษกมาแล้วบูชาง่ายครับแล้วก็ของเซ่นไหว้นะครับท่านสามารถเซ่นไหว้ได้เหมือนกุมารทองเหมือนนางกวักทั่วไปครับอาหารคาวหวานทั่วไปที่เรากินทั่วๆไปนี่แหละนะครับแต่ไม่ถวายของดิบนะครับน้ำแดงเหล้าอะไรพวกนี้ได้นะครับถวายเหล้าถวายเบียร์ได้ถวายขนมนมเนยอะไรได้ จะถวายอาทิตย์ละครั้งก็ได้จะถวายทุกวันก็ได้และถ้าเกิดจะขอพรเทคนิคง่ายๆก็คือเราต้องบนนะ เราต้องบนบางทีเนี่ยในความเชื่อเนาะเขาเชื่อว่าบนแล้วได้ก็ค่อยให้บนไม่ได้ก็ไม่ต้องให้ถ้าเกิดกำลังเขาดีกำลังเราดีเนี่ยมันก็จะส่งผล เกื้อหนุนกันเท่านั้นเองนะครับแต่ตรงนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับความเชื่อเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนเอาไปแล้วจะได้ดีทุกคนสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นกำลังใจทำให้เราได้เข้าวัดเข้าวานะครับทำให้เราได้พูดจาดียิ่งคนถือศีลนะ พูดจาดีนะครับคิดดีทำดีเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ยใช้ขึ้นมากเลยนะถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยขอยอดไม่ได้ขอหวยไม่ได้นะครับเขาก็อาจจะไปดูแลในเรื่องของพรายกระซิบลางบอกเหตุไปดูแลในเรื่องของพรายกระซิบเตือนภัยเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนอะไรต่างๆแต่ทุกอย่างก็ไม่เกินกรรมครับถ้ากรรมเรามาถึงเนี่ยยังไงก็ห้ามไม่ได้ตรงนี้ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกัน หากท่านสนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลของช่อง kruengrangmongkol ท่านเข้าไปที่ Google นะครับพิมพ์ว่าร้าน kruengrangmongkol หรือเข้าไปที่ www.kruengrangmongkol.com สำหรับท่านลูกค้าที่สะดวกทาง LINE แอดไลน์เข้ามาที่ @OK007 เติมตัว A กลมๆด้วยนะครับหรือท่านใดสะดวก Facebook นะครับสามารถเข้ามาที่แฟนเพจ ร้าน kruengrangmongkol FC ได้เลยครับ